The Car Compass ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้ง วันนี้เราจะพามารีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton รถกระบะเจเนอเรชันใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในไทย ออสเตรเลียตะวันออกกลางและหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาแบบก้าวกระโดด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ของ Triton เลย ก็ว่าได้วันนี้เราจะพาเจาะลึกทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในสมรรถนะความปลอดภัยการใช้งานจริง และช่วงราคาแบบละเอียดเพื่อให้คุณได้ข้อมูลครบก่อนตัดสินใจซื้อ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่บอกเลยว่า Mitsubishi ลงรายละเอียดแบบจริงจังมาก สองพันยี่สิบหก Triton มาพร้อมหน้าตาที่ใหญ่ดุดันและกว้างขึ้นอย่างชัดเจนดีไซน์ Dynamic Shield ถูกปรับให้โมเดิร์นและล้ำขึ้นกระจังหน้าใหญ่แบบใหม่มีทั้งแบบโครเมียมหรือดำ ขึ้นอยู่กับระดับรุ่นไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบ C-shape ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เห็นปุ๊บก็รู้ทันทีว่าเป็น Triton รุ่นใหม่กันชนหน้าถูกออกแบบให้แข็งแรงมีแผ่นกันกระแทกและช่องดักลมขนาดใหญ่ บอกได้เลยว่าต่อให้ดูดีแค่ไหนก็ยังถูกสร้างมาให้พร้อมลุยแบบเต็มร้อย มองด้านข้างจะเห็นว่ารถมีช่วงล้อสูงขึ้น แชสซีใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เส้นสายตัวถังคมชัดและดูสมส่วนทำให้ตัวรถดูมั่นคงแข็งแรงและหรูขึ้นพร้อมกันซุ้มล้อถูกออกแบบให้ใหญ่ขึ้นรองรับล้ออัลลอยตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพื้นที่กระบะด้านหลังถูกขยายให้กว้างและลึกขึ้น ช่วยให้บรรทุกของได้มากกว่าเดิม ฝาท้ายถูกทำให้เบาขึ้นเปิดปิดง่ายกว่ารุ่นก่อนมาก ด้านท้ายรถก็มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ตัวถังด้านท้ายออกแบบให้ดูกว้าง แข็งแรงและกันชนหลังแบบใหม่ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ทั้งดีไซน์ภาพรวมทำให้ Triton รุ่นนี้ดูทันสมัยดุดันและมีบุคลิกที่บอกชัดเจนว่าเกิดมาเพื่อการใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์ลุยๆ มาต่อกันที่ดีไซน์ภายใน ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ สองพันยี่สิบหก Triton ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นเก่าหลายเท่า แผงคอนโซลหน้าใช้โทนแนวนอนตกแต่งด้วยวัสดุนุ่มพื้นผิวสัมผัสดีและเส้นตะเข็บสวยงามจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นสูงสุดมีจอไมล์ดิจิทัล สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่การนำทางและโหมดลุยต่างๆได้ละเอียดและใช้งานง่าย เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระและนั่งสบายขึ้น โดยเฉพาะการขับทางไกลรุ่นสูงสุดใช้หนังคุณภาพดีพร้อมปรับไฟฟ้าอุ่นเบาะและระบายอากาศห้องโดยสารเงียบขึ้นมากเพราะฉนวนกันเสียงที่พัฒนาใหม่ ลดเสียงลมเสียงเครื่องยนต์และเสียงถนนได้ดีเยี่ยมเบาะหลังเองก็ถูกออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาและศีรษะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายขึ้น มีช่องแอร์หลังพอร์ต ยู เอส บี และที่วางแก้วครบ พื้นที่เก็บของภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดีมิตซูบิชิใส่กล่องเก็บของหลายตำแหน่ง ช่องเก็บของใหญ่ตรงคอนโซลกลางช่องประตูที่ลึกขึ้นและช่องเก็บของซ่อนทำให้ใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นมาก มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นสำคัญของ Triton รุ่นใหม่นี้ สองพันยี่สิบหก Triton ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรแบบไบเทอร์โบให้กำลังประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์ให้การตอบสนองดี torque มาไวและให้ความรู้สึกขับสนุกพร้อมความประหยัด ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดถูกปรับจู ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและฉลาดขึ้น ไม่ว่าจะวิ่งทางไกลใช้งานหนักหรือบรรทุกของ ระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Mitsubishi ก็ถูกอัปเกรดให้ดีขึ้นคุณสามารถเลือกโหมดการขับ สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี และ สี่ แอล แอล ซี ได้ทันทีตามสภาพถนนรุ่นลุยพิเศษยังมีโหมดทรงพลังสำหรับทราย โคลนหินและหิมะพร้อมระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลด้านช่วงล่างใหม่ช่วยให้การขับลุยทางทุรกันดารมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การขับบนทางเรียบก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน รถให้ความรู้สึกมั่นคงเกาะถนนและนิ่งกว่าเดิมมากอัตราเร่งดีการแซงทำได้ง่ายแชสซีใหม่ช่วยลดการสั่นสะเทือนเฉพาะเจาะจงทำให้การเดินทางใกล้สบายขึ้นรองรับการลากจูงได้ดีขึ้นด้วย ด้านความประหยัดน้ำมันถือว่าโอเคสำหรับรถกระบะเครื่องไบเทอร์โบ คาดว่าจะทำได้ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับและน้ำหนักบรรทุก เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม สองพันยี่สิบหก Triton ให้ระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ครบชุดมีทั้งเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเตือนออกนอกเลนระบบเรดาร์ cruise control จุดอับสายตาเตือนรถตัดหลังระบบจำป้ายจราจรกล้องรอบคันและระบบเตือนล้ำผู้ขับ แชสซีใหม่ใช้เหล็กแรงดึงสูงทำให้ปลอดภัยขึ้นในกรณีเกิดการชน ส่วนเรื่องราคาแม้ราคาจริงจะแตกต่างกันตามแต่ละประเทศ แต่โดยรวมคาดการณ์ใกล้เคียงได้ดังนี้ รุ่นเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท รุ่นกลางประมาณหนึ่งล้านสามแสนถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท รุ่นท็อปประมาณหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท ราคาจริงอาจแตกต่างตามออปชั่นภาษีและโปรโมชั่นในไทยแต่โดยรวมลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าเพราะรถถูกอัปเกรดทุกด้านจริงๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ขับสบาย ใช้งานได้จริงลุยได้ดีและปลอดภัยครบรุ่น สองพันยี่สิบหก Mitsubishi Triton ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอันดับต้นๆในตลาดตอนนี้ดีไซน์ใหม่เครื่องแรงออฟโรดเก่งภายในดีขึ้นแบบคนละเรื่องและความคุ้มค่าที่ทำให้หลายคนหันมามองแทนคู่แข่งได้ไม่ยาก ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าอยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมผมจาก The Car Compass แล้วพบกันใหม่ในคลิปลำดับถัดไป สวัสดีครับ